ได้ตัวมาแล้วมาด้า3ตัว 4 ประตูและเป็นตัว 100 ปีเบาะสีแดงมีสลูปมาดูตัวรถกันครับนี่ความเป็น 4 ประตู ออปชั่นครบนะ 4 ประตูนี่ได้กล้องรอบคัน ได้ blind spot ได้แบบเตือนมุมอับต่างๆ ได้ครบดูดิเซนเซอร์ทุกอย่างมีให้ครบนะ ไล่มาดูเบาะหลังเลยดีกว่า นี่เปิดเบาะหลังมานี่เห็นไหมเบาะหลังจะมีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นภายในสีแดงนะแล้วตัดดูตรงนี้ดิตรงนี้เขาได้เป็นสีขาว ดูส่วนของโครงสร้างเห็นไหมรอยคีบจากโรงงานอยู่เดิมๆแบบนี้ และข้อดีของ 4 ประตูผมเข้าใจแล้วว่าทำไมหลาย ๆ ท่านน่ะเลือก 4 ประตูกัน เพราะว่ามันขึ้นลงง่ายเนี่ยดูดิปุ๊บ แต่พื้นที่เนี่ยถามว่าความรู้สึกแคบเหมือนกันไหมก็แคบจริง ๆ นั่นแหละ แต่ว่ามันขึ้นลงง่ายกว่าตัว 5 ประตู เพราะว่า 5 ประตูมันจะมีความตัดตรงนี้ เวลาเราขึ้นลงหัวเราอาจจะติดแต่อันเนี้ยหัวไม่ค่อยติดนะอันนี้คือข้อดีนะของตัว 4 ประตูอ่ะมาดูตรงนี้กันในส่วนของฝั่งคนขับเปิดขึ้นมานี่เป็นไงเบาะหนังนะครับสวยๆโลโก้100 ปีมีซันรูฟด้วยและคันนี้วิ่งไม่เยอะนะนี่มาดูเลขไมล์กันลำโพงโบสผมชอบมากเลยเสียงยังดีเลขไมล์ครับ 41,289 กิโล และออปชั่นระบบรักษาความปลอดภัยครบนะ Adaptive Cruise Control เบรกอัตโนมัติ ดึงพวงมาลัยเวลารถออกนอกเลนครบเลย และนี่กดปุ่มนี้นะปั๊บ โชว์กล้องรอบคัน นี่มีกล้องให้ 360 องศา มาพร้อมกับหน้าจอที่เชื่อม Apple CarPlay ได้ แอร์แยกซ้ายแยกขวาอิสระ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ทุกอย่างครบ โหมดสปอร์ตมีให้เล่น เซ็ตเบาะได้ 2 ตำแหน่งไม่ต้องทะเลาะกับแฟนเวลาแบบว่าจะขับรถพร้อมๆกันอะไรเงี้ยแบบแฟนขับคนนึงขับเซ็ตเบาะได้ครับกระจกเซ็ตได้หมดนะแล้วมาดูห้องเครื่องกัน เครื่อง 2.0 มา 2.0 เบนซินนี่เลยครับ body รถเห็นไหมน็อตไม่ขยับรับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วมั่นใจได้ออกรถไปคือสบายใจครับเพราะเรามีการตรวจสอบรถก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าด้วย maintenance ทุกอย่างของตัวรถก่อนถึงมือลูกค้ามาดูฝั่งนี้กันต่อ นี่ดูให้จบครับดูรอบคันไปเลย สวยไหมล่ะ เนี่ยเลขไมล์แค่ 40,000 โลนี่คือสภาพที่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะผมบอกเลยว่าผมเก็บรายละเอียดรถอะให้เหมือนรถใหม่มากที่สุดลูกค้ามั่นใจได้ได้รถที่ดีไปใช้งานแน่นอนผมบอกดีคือดี นี่เป็นไงโหตัว100 ปีตัวขายอยู่แล้วเอาเป็นว่าใครที่อยากได้ตัว100 ปีนะครับเชื่อเลยว่าจะเป็นสาวๆสวยๆทั้งนั้นแหละจิ้มรูปหน้าโปรไฟล์โทรหาไอ้ทักหาไอ้ได้เลยครับเอ้ยลืมบอกค่าตัว 699,000 บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวตกผ่อนเดือนละ 12,000 แต่ถ้าดาว100,000เหลือผ่อนแค่ 9,000 10,000เท่านั้นเองนะครับถ้าสนใจก็ทักมาโทรมาได้เลยและถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างที่บอกแหละมือ2ใครไม่ต้องสนเพราะมันคือมือหนึ่งของเราครับเราทำรถมือ2ให้กลายเป็นมือหนึ่งของลูกค้าเราเพราะฉะนั้นต้องรีบทักรีบโทรมาเพราะมันมีแค่คันเดียว ไปแล้ว